สวัสดีครับหนานเมือง Channel นะครับวันนี้ทำภารกิจ challenge ของรายการ TikTok Go Thailand รีวิวเที่ยวทั่วไทยนะครับไปกับ TikTok Go วันนี้เรามาเช็คอินที่วัดมเหยงนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวัดนี้เป็นวัดเก่าวัดแก่โบราณสถานต่างๆค่อนข้างที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับเหมาะสำหรับอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมาปฏิบัติ ปฏิบัติ ถือศีลกินเจนะครับแล้วก็ บวชชีพราหมณ์นะครับทั้งอุบาสกอุบาสิกานะครับภายในวัดมเหยงนะครับมีปูชนียสถานต่างๆให้เราน้อมระลึกถึงวัตถุโบราณต่างๆที่ก่อร่างสร้างมาค่อนข้างนานชั่วนาตาปีวัดนี้นะครับแม่ชีขาวแม่ชีพราหมณ์นะฮะมาปฏิบัติถือศีลกินเจนะฮะ เป็นชีพราหมณ์ไม่ต้องโกนผมโกนหัวก็ได้นะครับทั้งอุบาสกและอุบาสิกาทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีโดยเฉพาะ ปูชนียสถานต่างๆเป็นที่ศูนย์รวมนะครับการยึดมั่นทางจิตใจของศรัทธาของพุทธศาสนาทุกคนทุกท่านนะครับตลอดถึงนะครับ องค์กรต่างๆนะครับสิ่งปฏิรูปสิ่งที่สร้างขึ้นมานี่ยิ่งใหญ่ไพศาลอลังการมากๆนะครับน้อมรำลึกนะฮะความเป็นมาของโบราณสถานต่างๆนะครับด้วยจิตใจที่แผ่บุญแผ่กุศล นะพื้นที่สะอาดสะอ้านนะฮะที่จอดรถกว้างขวางใหญ่โตมโหฬารนะครับ และที่สำคัญนะครับนี่นะครับชอบก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์นะครับในเพจในช่องของท่านต่างๆด้วยนะครับที่วัดมเหยงนะครับเดินทางสะดวกสบายนะครับภายในเวรวัดมเหยงก็มีวัดอยู่ใกล้ อย่าลืมนะครับเก็บไว้ในคลังนะฮะสายปฏิบัติ สายพุทธวจนะ ซึ่งการลดเลิกละสิ่งที่ ผ่านมานะครับมาล้อมรำลึกถึงวัตถุโบราณต่างๆเป็นที่ยึดเหนี่ยวศูนย์รวมน้ำใจ ของท่านทุกท่านนะครับที่วัดมเหยงนะครับยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะครับ และอย่าลืมนะครับที่สำคัญ มากราบไหว้แม่ศรีเมืองด้วยนะครับ ศาลเพียงตาศาลอยู่ในพระอุโบสถนะฮะแม่ศรีเมืองนะฮะศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ อย่าลืมมาแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าก่อนพระอุโบสถนะครับก็จะมีด้านฝั่งขวามือนะครับ เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และยึดเหนี่ยวทางจิตใจขอศีลขอพรได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมนะครับสวัสดีครับ